เที่ยวทั่วไทยไปทุกจังหวัด 20 จังหวัดภูเก็ต เย้ อำเภอเมืองภูเก็ตอีก 40 กิโล ผ่านสะพานสารสินมาแล้ว ย่านเมืองเก่าภูเก็ตแล้วนะครับ สงวนฟาร์มาซี ข้างหน้าเป็นหอนาฬิกา เลี้ยวซ้ายไปครับผม สวัสดีภูเก็ต โอ้ มากันเยอะเลย มากันเยอะเลย I love ภูเก็ตมาเร็ว ถ่ายรูป I love ภูเก็ตเร็ว 1 2 3 เย้ ลงไปเลยลงไปเลย โอ้ยมีเรือลงไหมเนี่ย ข้างหน้าเป็นเกาะแมว บรรยากาศรอบๆ โอ้ริมชายหาด มีบิ๊กไบค์ด้วยวันนี้ สุดแล้ว เห็นรูปแต่กับแบทแมนกันถ่ายรูปกับแบทแมน เย้ขอบคุณครับขอบคุณครับด้วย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  ขอบคุณครับด้วย ชาวภูเก็ตยินดีต้อนรับ เจอแก๊งบิ๊กไบค์ด้วยบิ๊กไบค์มาถ่ายรูปกันสวยๆเลย บรรยากาศ จังหวัดภูเก็ตตอนเย็นๆ พระอาทิตย์จะตกดินแล้ว วันนี้อยู่ที่ภูเก็ต มีคนมาหาหอยกันจำนวนมากเลย หอยนางรม มีคนเล่นไข่ด้วยเล่นไข่เล่นไข่ดูไข่ดูไข่ไข่เสียงดังเห็นไหมนะ ไปซูมดูซิไข่น่ะ ไข่มีแอกไงแอกก็เรียกแอกลูก เนี่ยไข่เนี่ย
แอร์คืออะไร
เสียงแน่เสียงไข่น่ะเห็นเสียงไข่ไหมน่ะ
แอร์คือเครื่องยนต์
ใช่ว่าอะไรเนี่ย โอ้ไข่
นั้นบินอยู่
ไข่บินอยู่ไหม เขาจับหน่อยเขาจับหน่อยไปแล้ว โอ้ยไข่สองตัว โอ้ยขึ้นสูงเลยแล้ว วันนี้อยู่ที่เทศกาล สงกรานต์บานตะไทย โอ้มาเจองานสงกรานต์บานตะไทยบูมเย่บูมเย่ 1 2 3บูมเย่ ไป 1 2 3เย่ โอ้ยมีลุงเท่งด้วย ข้าวของกินเยอะแยะเลย ในงานสงกรานต์บานตะไทยที่จังหวัดภูเก็ต 25 บาท ชาไข่มุกตักเอง เทศกาลสงกรานต์บานตะไทย เด็กๆสนใจกันใหญ่เลย ปลาไข่ทอดเด็กแล้วปลาไข่ทอดเด็กแล้ว <laughs> เดี๋ยวมาเลือกให้เดี๋ยวมาเลือกให้ เป็นยังไงบ้างอร่อยไหมเอ่ย อร่อยไหมครับ
ใจ
เปรี้ยวอร่อยไหมครับ
นั้น
เปรี้ยวอร่อยไหมครับ โอ้ วินอร่อยไหมครับวิน วินอร่อยไหมครับ
อะไรครับ
อร่อยครับโอ้สุดยอดเลย เทศกาลสงกรานต์บานตะไทยซื้อของกินมานั่งกินกันแล้ว เย้ เปลี่ยนเย้ เปลี่ยนเย้ บูมเย้ มีไฟมีไฟหน่อยมีไฟหน่อย ยิง มีไฟหน่อยวินวินวินมีไฟหน่อยวินมีไฟหน่อย ปึ้ง
มีมโนราตัวน้อยนะคะต้อนรับทีมนักข่าวด้วยนะคะเล่าข่าวจังหวัดภูเก็ตนะคะพี่ต้อมนั่นเองค่ะท่านมโน
บาย บายบาย บาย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 ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย บายบิน บาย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  บาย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 หน่อย เดอะพาโก้ภูเก็ตนะครับวันนี้ มีทีวีด้วย มีเตียงน่านอนไหมครับ มีห้องน้ำ มีแยกโซนเปียกโซนแห้ง มีฝักบัว อาหารเช้ามีอะไรบ้างเอ่ยหนึ่ง ข้าวสวย ข้าวผัดไข่ ไก่ผัดพริกกระเทียมดำอะไรอีก ผัดวุ้นเส้น
แฮมไก่
แฮมไก่แล้วอะไรอีกครับ
ไข่ดาว
ไข่ดาว ขนมจีน
ขนมจีน
โอ้ขนมจีนมีทุกจังหวัดเลยอันนี้อะไร
ข้าวต้มไก่
ข้าวต้มไก่มาดูทางนี้มีอะไร น้ำมีอะไรบ้างมาดูสิ
เปียโน
เปียโนเปียโนไม่ใช่ของกินนี่อะไร
ไม่ใช่มัน
เร็ว
น้ำดื่มน้ำสับปะรดนม
นมอะไรอีก คอนเฟกมีกี่รสชาติวันนี้
สองรสชาติ
สองรสชาติมีผลไม้อะไรบ้างมาดูสิ
สับปะรดแตงโม
อะไรอีก
ผัก
อะไรครับ
สลัด
มีอะไรบ้างดูสิ
มีแยมสับปะรดกับสตรอเบอรี่
มีอะไรอีกครับ
มี
ขนมปัง
ขนมปัง
โอเค มาสักการะศาลหลักเมืองนะครับ ศาลหลักเมืองภูเก็ต ขอทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยด้วยครับสาธุขอให้ญาติสนิทมิตรสหายทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยด้วยครับสาธุขอให้เดินทางปลอดภัยด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่โรบินสันภูเก็ตนะครับ อยู่ที่อำเภอถลางจอดรถตรงนี้เพื่อจะไป ไหว้พระเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทร ระวังสะดุดระวังสะดุด ระวังสะดุดระวังสะดุด พระเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรเด็กๆมาไหว้กันแล้ววันนี้มาดูรอบๆโลกมีรอบมีอะไรบ้าง มีช้างด้วย อยู่ตรงวงเวียนอำเภอถลางใช่ไหม มาดูซิรอบๆมีอะไรบ้าง ระวังรถด้วยนะ
ไหน
นี่คุณลุงทำความสะอาดด้วยสวัสดีครับคุณลุงยาง วินสาธุก่อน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  สาธุ ข้ามมาฝั่งพังงาแล้วนะครับ ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดพังงาแล้ว
บ๊ายบายครับ
bye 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 ได้ bye bye ภูเก็ต หมู่เกาะสิมิลันถ้ำพุงช้างเราไปแล้ว อ่าวพังงา เดี๋ยวให้โตอีกหน่อยค่อยมานะ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณครับเที่ยวทั่วไทยไปทุกจังหวัดจังหวัดต่อไปจังหวัดอะไรดีครับ